สวัสดีค่ะพบกับเพชรหอมในสะเก็ดข่าวนะคะสะเก็ดข่าวแรกเป็นเรื่องของการฉีดวัคซีนที่ต้องมีเทคนิคส่วนตัวนิดหนึ่งไปกันที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เป็นการรณรงค์การฉีดวัคซีนกระตุ้นการป้องกันเชื้อโควิด -19 ค่ะมีไข่ไก่แจกฟรีด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นการกระตุ้นให้มารับวัคซีนปีละเข็มค่ะหนูน้อยคนนี้บอกเลยไม่กลัว
กลัวเข็มไหมครับ ไม่กลัวเก่งมากเลย
แต่คุณพี่คนนี้มีเทคนิคส่วนตัวค่ะ
ให้มันกล้ามเนื้อมันคลายตัว
นี่ถ้าตบไม่แรงพอบอกคนใกล้ๆได้นะคะ ที่ลุ้นสุดคือคุณตาที่มาพร้อมลายสักค่ะคุณตาบอกว่าเป็นการสักให้อยู่ยงคงกระพันหนังเหนียวแต่วันนี้ขอเว้นให้ฉีดวัคซีนได้เข็มหนึ่งค่ะ
มันจะฉีดเข้าไหมนี่
เข้าครับ
เหรอ
อนุญาต
ไม่ได้สักอยู่ยงคงกระพันเหรอครับ
อยู่แต่ว่าอนุญาต
อนุญาต
ครับ ไม่ครับ อนุญาต
Okay. Yeah.
สะเก็ดข่าวต่อมาที่วัดตากฟ้าพระอารามหลวงอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์มีการจัดงานบุญสลากพัดปีที่ 28 ค่ะโอ้โห ถามหาความอลังการจัดไปนะคะขบวนช้างขบวนรำการแสดงต่างๆหนึ่งในกิจกรรมก็คือการออกโรงบุญอาหารคาวอาหารหวานมาเพียบเมื่อเวทีใหญ่มีความสนุกสนานเกิดขึ้นมีเหรอคะที่บรรดาแม่ค้าส้มตำจะอยู่เฉยๆอ่ะ จังหวะมาขนาดนี้มันก็ต้องเต้นต่อแล้วปะคะส่วนสะเก็ดข่าวส่วนท้ายก็ยังเต้นกันต่อค่ะไปดูลีลาคุณพี่คนนี้ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนไปที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ ที่ตำบลพิมลราชอำเภอบางบัวทองมีการจัดแสดงดนตรีเอาใจคนรักเสียงเพลงโดยเฉพาะคนที่ชอบเต้นแต่จะเต้นสักกี่คนลีลาก็คงไม่เท่าคุณพี่คนนี้เต้นคนเดียวค่ะจากเต้นกันหลายๆคนตอนนี้เหลือแค่คุณพี่เต้นอยู่คนเดียวแล้วนะคะแต่มีคนอยากจะเต้นตามขอบอกก่อนนะคะว่าเลียนแบบยากมาก บอกเลยว่าไม่ต้องเลียนแบบนะคะ เพราะว่าการเต้นของคุณพี่เนี่ยมาจาก feeling ล้วนๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในสะเก็ดข่าว สวัสดีค่ะ